มาเลยครับมาเลยมาเลยแซ่บน้ำกันแซ่บน้ำกัน
สวัสดีครับผม เอาลูกพี่มีเมนูยังครับมานี่
ก้อยก้อยเนื้อครับ
หาไปเนี่ยครับ โอ้สดๆเลยพี่น้องเลย
เนื้อสดๆเลยเนื้อ
เอ้ย แถนะครับอยู่อยู่อยู่ไสครับดิอยู่
อยู่ไอ้ หนองมันมากหนองมันมาก
น้องต้นหมากหา
โคราชโคราช
สดๆนะครับพี่น้องเลย วันนี้ให้ ลูกพี่ลุยเป็นเซฟาตาสอนนะครับวันนี้ครับเฮ้ยไม่ใช่เซฟาตาลวกครับเซฟาตาสอนพี่แล้ว ไปครับบ้าน
อร่อยทะลุโลก
โอ้เนื้อสดดีๆเราอยู่บ้านเฮาเนาะ
เนี่ยขาไม่ไหมเลยเนี่ย
โอ้
เนี่ยยังดิ้นอยู่นั่น
เอาจิโร่ ราคาตัวนะครับ อ่า จิโร่ครับจิโร่ครับลูกหัวหน้าเขาครับหัวหน้า จิโร่ครับจิโร่เอาพี่น้องเอ้ย จะถ่ายอะไรพี่น้องนี่นี่
ข้าวข้าวผัดหมูกับกุ้งไปเอาเอาเอาไปไหนเรา
ไปแล้วหกแล้วว่าหก
โทรศัพท์ให้พ่อกัน
แล้วแต่วันอยากแล้วบาทเราที่ราคาเนาะ เปิดเอาในตู้เลยดิ
ตูดเลยตูดเลย ฮะ
แค่นี้พอแล้ว ข้าวครัวครับ สูตรโคราชด้วยครับพี่น้อง
มันไม่มีไอ้ ไม่มีไอ้จำนวนจำกัด
คือใส่
คือ
เพื่อนไหนมาสบี
เออคือ บ่แม่นคือว่าเลี้ยวแต่เฮามัก
บอกแล้วมากกว่า
เออ มักกินแบบไหน
อ๋ออ๋อโอเคโอเคครับ นึกว่าเพื่อนไหนมาสบีเนาะ
บ่แม่น มักกินแนวไหนเอ้ย
ว่า
เอาแนวนั้น
เอา ตามมานะครับเข้าสู่เด้อพี่น้องเอ้ยผมมี
สูตรบ่บ่ต้องสูตรให้ครับบ่มีตายตัว
แมนแมน
มักแนวไหนใส่แนวนั้น
แต่นั่นครับผม
เออ
แนวอยู่ในกินเพิ่นบ่ได้นั่นเนาะ
ประมาณนี้แหละ
นะ
พี่น้อง เนี่ยเขาโคราชเขาใช้นี่เด้อ
อยู่ว่ายังครับนี่
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้
น้องใหม่อ๋อโอเคโอเคน้องใหม่ครับ
แถวโคราชเขาใช้สูตรนี้
สูตรนี้ป่ะครับโอเคครับ
ข้าวคั่วเว้ย
หัวพี่เนาะ
อืมโอ้
คักคักคัก
ขาดขาดพี่น้อง
ขายยังขายยังไง อ
เลือดเลือดเลือด
เลือดเลือดเอาเติมเติมสีเนี่ย
ใส่สีก่อนขาดสีขาดสี
ใส่สีใส่สีขาสีขาสี
ขาดสีขาดสี โอ้หอมข้าวคั่วคักเว้ย โอ้เลือดตอนเลือดตอน
เลือดตอน
พี่น้องเอ้ยเลือดตอน แช่แข็ง
โอ้แข็งปอนๆเลยอากาศเย็น
อากาศมันเย็น เออ
คนหลานอยู่ในเขาอากาศเย็น
เอาละเริ่มมีสีสันแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
หอมหอมหอม หอมข้าวคั่วอีหลีน้องเอ้ยเขาคั่วคั่วใหม่คั่วเอง เดี๋ยว อืม เออเครื่องในบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย อ้าวขั้นตอนสุดท้ายคือ ชิมขั้นตอนชิม
นะครับ
แต่ยังไม่ใส่ใบพักชิมก่อนชิมก่อน อืม
ขาดยัง
เหมาะขนาด
เอาหัวกันแล้ววันนี้โอ้ย
เออ ขาดจางยังหน่อยจางยังหน่อย
อ่าใส่หน่อย
อืม แซ่บๆพี่น้องเอ้ย กลับบ้านเทศกาลปีใหม่
บ่มีหยังเนาะ
เออบ่มีหยัง
สอบเอก
อืม
เอามาพี่ตอนน้องเนาะ
แม่นแม่น เดี๋ยวจะใส่ใบพักพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีเลยพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกเพิ่น ติด
อืมนี่
ติดถนนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับบรรยากาศเพิ่นโอ้กระทางเลยครับบ้านเพิ่นนี่ ติดถนนหนทางเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เพิ่น นี่มันเป็นร้านค้าครับผมอยากแล้วครับเรายาปลาปิ้ง
บ่มีบืด
มืด
อ่า
เปิดกินเลยครับแต่ของเราไปอยู่
<laughs> ต้องขอไปใส่เลย
เจ้าของเราไปใส่ปูครับ นี่เราก็เยอะกว่า
เปิดกินเลย
เยอะกว่ากาแฟไปเลยครับ
เปิดเปิดกินเลย
เอาเดินแสบๆประกาศด้วยพี่น้องเอ้ย
อ้าว
เออ
มีสีสันแล้วใส่ไว้พักแล้วพี่น้องเอ้ย
เอา
โอ้
โอ้ได้กี่คืนเลย
ดึงหูก็บ่ออกเลยนี่
โอ้เลี้ยว
เออ
สดๆเลยครับพี่น้องเอ้ย แตกต่างครับอยู่กรุงเทพเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย
โอเคโอเคครับ
มึงมึงมึง
นี่แหละประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
เออ โอเค อ่าสุดยอด
เอาเดี๋ยว
แจ๋ว สวัสดีครับ
เอาเอา
โอเคสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า จะเสียประกาศนะครับพี่น้องเอ้ยปีใหม่เนาะ
อือหือ
โคราชได้พี่น้องเอ้ยเป็นไงครับ
เหมาะกันนัก อืม
เป็นไงครับ
อร่อย
ลอยลอยลาว
อร่อย
อ่า เอา
อร่อยจริง
เนาะ
ธรรมดาไหน ขนาด
เออ
นี่เนี่ย กินกับ บัก บักลิ้นฟ้าบักลิ้นฟ้า
อ่า
โอ้แซ่บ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 
เอา อืม
เยี่ยมเยี่ยม
อืม
อร่อยเลย
แซ่บๆแล้วกันนะครับพี่น้องเด้อ อยู่ในและต่างประเทศเนาะ
อืม
มากินมันเด้อ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะเกาหลีตรงเกาหลีใต้เนาะ ฮะ ฮะแซ่บๆแล้วกันนะพี่น้องเด้อ โอ้เนื้อแดงจึงคืงเลย
ลอยลอยลอย
ลอยลอยลอยเอา
โอ้ยบ่ได้อาบน้ำเหมือนกันนี่
นึกว่าอาบน้ำกันนะ
โอ้มันหนาวมันหนาว
หนาวแห้ง
หนาวหนาวคุณลั่นหนาว
หนาวอะไรครับ อ่ะมากินมันได้อพี่น้องได้อ
อ๋อ
กินนี่ครับนี่เนาะ
โอเคครับ
เอาไปได้พี่น้องเอ้ย
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับครับครับ
อ่า สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผม